ถ้าคนจะถามคนแรกอะครับรู้อยู่แล้วว่าธีมเราเป็นอะไรควรจะถามว่า เป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นอาหารหรือเปล่าแต่เขาอยู่ดีทำไมถามอาหาร
ไม่มันเป็น basic ค่ะเพราะว่าเราต้องเริ่มถามจากอะไรที่มันกว้างที่สุด
มีพิรุธ
ไม่น่าจะเหลือ ไม่น่าจะเหลือ
อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆไม่เลือกเลยตะกี้พูดแล้วอยากชี้เลย
เพราะชุดเหรอ
เป็นสูตรอันนี้ไงหลบข้อถูกมันจะมีนะสูตรแบบว่าตอบผิดผิดแล้วให้คนอื่นอะแบบ
ไม่มันเป็น basic อยู่แล้ว
ผมว่า
แต่ทำไมหมอตันถึงกำลังโยนให้เธอคะ
ตาผม
เล่นแล้ว
ผมว่าตาเนี้ยเติ้ลครับ
ผมว่าภูเขาเหมือนเดิม
no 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 ไม่ใช่แน่นอนค่ะอันนี้
ไม่เติ้ลเริ่มถามขึ้นมาเรื่องน้ำหนัก
เอาว่ายกได้หรือเปล่า
แบบมือเดียวอะไรอย่าง
ลิงก์แบบเดิมไงเหมือนตอนที่เป็นเสื้อเบบี้ทีอ่ะสมมุติว่าของที่มันแบบ ยกได้มันก็สะกดได้เยอะ
แต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่เติ้ลพูดขึ้นมาเสร็จแล้วเติ้ลหันมาแก้ตัวกับภูเขาบอกว่าเหมือนตาที่แล้วไง